เม็ดเดียวก่อน อุ้ยสามพันสี่แล้ว ขอบคุณจากใจขอบคุณดวงดาวด้วย แล้วก็ขอบคุณคนที่อุดหนุนสินค้าด้วย เดี๋ยวบอกแอดมินก่อนลงกี่โมงดี <coughs> พี่คะอยากได้ธูปสีแต่ละวันค่ะ ทำยังไง แอดมินถาม แสดงว่าคนทักไปหลังบ้านเยอะมาก แป๊บหนึ่งนะพี่ ติดตามเลยนะ อย่าลืมติดตามนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแอดมินก็ถาม นี่ไงธูปตามสีเลยครับ ธูปเรียงตามสีเลยครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ครับ <coughs> คนเบื้องหลายอีหลี เจ้าลงเม็ดเดียวตอนสามทุ่มเก้านาทีเด้อสามทุ่มเก้านาที มีคนชวนไปร้องเพลงอีกแล้ว อ่ะมาผมจะปล่อยเลขให้พี่แล้วใครพร้อมจะเอาเลขแล้วกดหัวใจมารัวๆใครพร้อมจะเอาเลขแล้วกดหัวใจมารัวๆครับ คนคนดูเยอะมากวันนี้ขอบคุณจากใจขอบคุณพลังโซเชียลนะครับงวดนี้ขอให้แตกสามตัวนะครับขอให้เราให้เราเข้าอีกงวดที่แล้วรู้สึกเฟลอยู่นะเพราะให้เก้าเจ็ดถ้าพี่สังเกตดูนะเลขผมเฉียดสองงวดแล้วนะผมจะบอกเลยนะว่ามันจะมีแตกแน่นอนงวดนี้ก็ได้อาจจะแตกสองตัวในตัวชอบหรือว่าอาจจะแตกสามตัวเลยก็ได้เพราะวันนี้ผมไปบวงสรวงพระเจ้าตากมาอ่ะผมให้พี่ดูไม่เชื่อเนี่ยพี่ดูผมให้หกกับพี่ดูผมให้หกกับเจ็ดใช่ไหมงวดนี้แล้วพี่ยุใส่วะเนี่ยเห็นไหมมันเฉียดมันออกเจ็ดห้าผมให้หกเจ็ดแล้วพี่ดูงวดนี้ ให้เก้าเจ็ด มันออกอะไรมันออกเก้าหก มันเฉียดมาสองงวดแล้วนะถ้าพี่เป็น เอฟ ซี พี่จะรู้ว่ามันก่อนที่มันจะแตกสามตัวตรงอ่ะมันเฉียดมาหลายงวดแล้วผลงานนะถามว่าโดดเด่นไหมโดดเด่น ทำไมพูดไม่เพราะปากหมา <laughs> แต่ทำไมคนมาดูเพราะว่าคนที่เขาดูอ่ะเขาจะรู้ว่า ไอเด็กเนี้ยไอคนคนเนี้ย มันไม่มีอะไรหรอกมันก็พูดของมันแบบนั้นแหละแต่จริงๆอ่ะมันเป็นคนไม่มีอะไร ก็ไม่เป็นแล้วคือถ้าพี่เห็นตัวจริงนะ ผมไม่ได้เป็นคนแบบนี้ผมเงียบเลยแหละ <laughs> ยิ้มอย่างเดียว <laughs> จริง ยิ้มอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้จะปล่อยแล้วนะรีบจิ้มลิงก์ข้างล่างเข้าไปนะครับ รัฐบาลจ่ายสูงสุด หนึ่งพัน บาทจ่ายสูงสุดสองตัวหนึ่งร้อยบาทลอตโต้แปดแปดแปดจ่ายจริงโอนไว จิ้มเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะพี่ วันที่ยี่สิบสองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ก่อนตอนนี้จะมีงานนะครับใครอยากไปเจออไม้เอกใครไปอยากไปเจอไม้เอกนะงานอาจารย์ชิษณุนะครับไหว้อากงอาม่าวันที่สิบห้านะครับ ได้เจอแน่นอนจะเอาเสื้อไปแจกห้าสิบตัวพร้อมกับกำไรวัตถุมงคลเอาไปแจกนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็นกฐินเจ้าภาพกฐินที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตวัดเขาพนมโดมสร้างองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าชอบตัวไหนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวระบบ เอ ไอ จับอีก Facebook แล้วอย่าขอร้อง อย่าไอ้นี่เรา <laughs> อย่า เราเราเรารัก Facebook นะเธออย่าทำร้ายเรา อ่ะ งวดนี้ผมชอบตามที่ผมให้นั่นแหละครับเก้าหนึ่งหกแปดเก้าสองลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วรีบไปแทง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกแปดเก้าสองเนี่ยส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบงวดนี้ก็คือเก้าเจ็ด แต่ว่ามันดังแต่ไม่รู้ว่า อ่ะทีนี้จะปล่อยสามเม็ด ไม่ใช่สามเม็ดสิเม็ดเดียว รีบออกไปไหนเนี่ยรีบออกไปไหนคุณพลาดแล้วคุณยังไม่ได้เม็ดเดียวเนี่ยคุณพลาดแล้ว มันมีเม็ดเดียวอยู่เนี่ย ใครจะเอาเม็ดเดียวพิมพ์คำว่าพิมพ์สโลแกนเรามา นาคานาคาสองเก้างวดนี้ต้องมีเก้าอีก ชุดที่ผมให้พี่ไปเนี่ย น่าจะมาล่าง เพราะว่า หนึ่งกับเก้ามาล่างงวดเนี้ย แต่บนผมไม่มั่นใจ หนึ่งกับเก้ามาล่าง ลิงก์ยุงล่างเนี่ยจิ้มไปเลยรีบไปจิ้มอ่ะใครจะเอาสามตัวเม็ดเดียวอยู่นี่ พิมพ์คำว่านาคะนาคาสองเก้ามาพิมพ์ไม่ถูกนะไม่ใช่พิมพ์นาคาราคานะ <laughs> บางคนพิมพ์นาคะ แบบราคาอะไรแบบเนี้ยไม่มันมันมันไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวพี่แอนบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อ Facebook ให้ชื่อเพจให้จะได้ปังกว่าเดิมเดี๋ยวจะมาแจ้งนะครับแต่มื้อนี้คนเบื้องหลายอีหลีแต่ว่าไม่เห็นไม่ได้อ่านมิ้นใครก็ขอโทษขออภัยนะเออพิมพ์มาเลยรีบไปซื้อพวกพี่นี่แซวกันเก่งนะคนดูเยอะมากรออาจารย์นาตูมจ้าวันที่ยี่สิบสี่ครับก็เดินทางน่าจะยี่สิบสามแล้วครับอุ้ยแบบน่าจะเหนื่อยอยู่นะฝ้าวแคปครับ <coughs> เนี่ยแล้วแม่ๆที่ใส่ช่อง YouTube น่ะผมเขียนไว้แล้วนะว่าแจ้งเตือนหน้าปกเขียวคือของปลอมทั้งหมดเพจจริงไม้เอกนาคาสองเก้าพาเที่ยวคือของแท้เพจไม้เอกเลขเด็ดนาคาสองเก้าเพจจริงคือปลอมใครชอบเม็ดนี้รีบไปซื้อรีบไปจัดสี่หกแปดตัดได้จะได้ตัดจะได้สี่หกสี่แปดแล้วก็หกแปดแต่ผมว่าสี่หกกับสี่แปดมีโอกาสเข้าวินสูงแต่ว่าที่ผมให้หกแปดตัวเดียวเพราะว่าหกแปดสวยสุดงวดที่แล้วออกหกเก้างวดนี้อาจจะมาหกแปดหรือเปล่าเต้นต้องไปเต้นใน TikTok ครับเอาแคปพี่รีบไปซื้อนะลิงก์อยู่ข้างล่างอ่ะวันนี้ก็จบแล้วสำหรับรัฐบาลให้หนึ่งกับเก้านะครับก็ลองไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ดังๆดูว่าเขาให้ตัวไหนแต่งวดนี้ผมชอบหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยมักเหียงนี่แหละเลขธูปพระเจ้าตากเชื่อไหมว่าคือเลขธูปพระเจ้าตากจริงๆไม่หลอกแล้วจะมีสามหางอ่ะที่ผมจะปล่อยให้พี่อ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดูก่อนนะเพราะว่าถ้าผมปล่อย